ข้อกล่าวหาคดีการค้ายาไอซ์ สองหนุ่มจีนถูกจับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที การจับกุมสองหนุ่มจีนที่ลักลอบค้ายาไอซ์ซุกใส่เครื่องกรองน้ำได้ถูกประกาศโดยตำรวจในย่านพระรามเก้า ในคอนโดหรูของงกรุงเทพ โดยทางตำรวจได้พบยาไอซ์น้ำหนักประมาณ สิบแปดจุดแปด กิโลกรัม และยาแฮปปี้วอเตอร์ ซึ่งถูกซุกซ่อนอย่างมืออาชีพในเครื่องกรองน้ำ และบรรจุอยู่ในกล่องพัสดุหากันแล้ว มีข้อมูลที่เชื่อถือได้ว่าการค้ายานี้เป็นการระบาดกันอย่างกว้างขวางในเอเชียและยุโรป ผู้นำคดีพลตำรวจตรีอรรถพร วงศ์ศิริปรีดาได้เปิดเผยว่าการจับกุมนี้มาจากการสืบสวนที่ถูกเร่ง ให้ดำเนินการจากข้อมูลสายลับที่รายงานถึงการค้ายานี้ทำให้ทางตำรวจต้องเข้ามาทำการตรวจค้นและจับกุมสองผู้ต้องหาจีนดังกล่าว พวกเขาถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ามียาเสพติดประเภทหนึ่งในครอบครองโดยผิดกฎหมายร่วมกันจำหน่าย โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่งโดยการขายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย นอกจากนี้การสืบสวนเพิ่มเติมยังพบว่ากลุ่มนี้มีการเคลื่อนไหวมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งปีโดยรับยาเสพติดมาจากภาคเหนือและบรรจุใส่เครื่องกรองน้ำจากประเทศจีน เจ้าหน้าที่ยังตรวจพบว่ามีการนำเครื่องกรองน้ำจริงปะปนไปกับเครื่องที่บรรจุยาเสพติดทำให้หลุดรอดการตรวจสอบไปได้ หลังจากการสืบสวนเบื้องต้น ทางตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการตรวจสอบเครือข่ายขนยาเสพติด และการชำระเงินผ่านระบบ คิว อาร์ Code ของธนาคาร ซึ่งมีการส่งให้กับชาวต่างชาติที่เป็นหญิงเพื่อชำระค่าธรรมเนียมการส่งพัสดุแทน นายหยางโชและหลี่เชียงซองนำตัวส่งต่อไปยังพนักงานสอบสวนณบริษัทชปสเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย การจับกุมคู่นี้เป็นการสำเร็จที่สำคัญที่สะท้อนถึงความพร้อมของหน่วยงานในการต่อต้านการค้ายาเสพติดที่มีอันตรายต่อสังคม และยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการจับกุมคดีที่ซับซ้อนและอุดมไปด้วยการละเมิดกฎหมายยาเสพติด